สวัสดีทุกคน WheelShare นะคะ วันนี้เนี่ยนะเพชรก็จะพาทุกคนเนี่ยนะมาเดินดูตลาดหน้าบ้าน คือเขาเรียกว่าเป็นสตรีทฟู้ดถนนลาดพร้าวนะ ตรงเนี่ยแหละตรงหน้าห้าง อิมพีเรียลบิ๊กซีลาดพร้าวนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นมีตลาดน้อยอยู่หย่อมนึงอะไรเงี้ยนะ ซึ่งก็เป็นของที่แบบไม่ได้มีราคาแพงอ่ะ เป็นของกินส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินนะคะ ของทานเล่นอะไรพวกนี้แล้วก็ขนมอะไรแบบเนี้ย คือเพชรว่าตลาดพวกนี้ก็คือจะเป็นตลาดที่แบบเหมาะกับคนทำงานน่ะที่เขาจะมาจับจ่ายตอนเช้านะก่อนเข้าออฟฟิศหรืออะไรเงี้ยก็จะแบบ มาแวะซื้อสักนิดนึงเป็นข้าวเป็นข้าวสวยข้าวกล้องข้าวเหนียวอะไรเงี้ยไปกินในออฟฟิศอะไรเงี้ยเออแล้วมันก็ราคาแบบไม่ได้แพงมากยี่สิบสามสิบสี่สิบอืมประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวลองตามเพชรไปดูกันดีกว่าเนาะข้างในนะว่ามีอะไรกันบ้างแต่ว่าจะบอกก่อนนะว่าวันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยตลาดนี่ไม่เต็มนะเห็นว่าขาดไปหลายร้านอยู่เหมือนกันวันนี้ก็มีมาบ้างอะไรเงี้ยนะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เยอะเดี๋ยววันหลังพามาแบบเยอะๆไป อันนี้อะไรคะพี่
หลายอย่างค่ะมี
โอ้ย ขาย
ผัดมักกะโรนีค่ะ
กล่องเท่าไหร่อะคะ
สี่สิบห้าค่ะ
กล่องละสี่สิบห้า
สปาเกตตี้ซอสไก่สปาเกตตี้ผัดพริกไทยดำ
สปาเกตตี้ มันมีอะไรบ้างเนี่ยมีแฮมใช่ไหมแล้วก็มีไส้กรอก
ใช่ค่ะหมูแฮมแล้วก็ไส้กรอกไก่ค่ะ
อุ้ยน่ากินอ่ะอันเนี้ย อันนี้ไปกล่องนึงก็ได้ค่ะ ไปชิมไปชิมไปชิม สี่สิบห้าบาทนะพี่มีคนละครึ่งปะเนี่ย
คนละครึ่งไม่ได้รับ
ไม่ได้รับเหรอ สาเอาตังก่อนเดี๋ยวตังก่อนนะคะ
ตอนชอบเลยค่ะ
ค่ะช้อนส้อมค่ะ มีช้อนส้อมด้วยอันนี้คือพี่ทำเองเหรอ
เองค่ะ
เดี๋ยวตังทำเองทุกอย่าง ลอตเตอรี่ก็มี
ครับ
เอาลอตเตอรี่
รีก็ทำเอง
ไม่ใช่แล้ว
เอาติดใส่แผงไง
ทำเอง
เดี๋ยวนี้เนี่ยนะเงินสดก็ไม่ต้องพกแล้วเขาใช้เป็นแบบสแกนเอาอะไรอย่างนี้
ไม่อะไร
ทุกอย่างใช้โทรศัพท์คือถ้าเกิดสมมติว่าลืมโทรศัพท์มานะหืมขัดใจเลยไป โหหมดแล้วอ่ะเหลืออะไรบ้างคะเนี่ย
หมูเหลือเอ็นไก่หมูยอหมูฝอยค่ะ
เอ็นไก่อันนี้อันนี้อะไรจ๊ะ
อันนี้เป็นหนังไก่จ้า
เอาหนังไก่แล้วก็หมูยอหมูฝอย
เอาใส่ข้าวเลยไหมคะ
อ่ะถ้ารวมได้ป่ะคะแม่ค้า
รวมได้ค่ะ
รวมได้ด้วย เอารวมไปเลย
เอาสามอย่างเลยเนาะ
จ้า
หนังไก่เอ็นไก่หมูยอ
จ้า ร้านนี้ชื่อว่า ข้าวเหนียวหมูทอดตะมุตะมิสิฉันดูตรงนี้เจ๊พรชัยนะคะคือว่าเนี่ยข้าวเหนียวร้านเนี้ยนะคือร้านที่แบบ เพชรจะให้คนมาซื้อบ่อยเพราะว่าอร่อยพี่คะขอไอ้เศษๆด้วยได้ป่ะคะ
ได้ค่ะ
ชอบกินเศษๆอ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์หรอกนะแต่ว่าฉันชอบ แผ่นๆอันนี้ก็คือว่าหมูยอ อันนี้ก็คือเอ่อข้อไก่เอ็นไก่อะไรอย่างงี้แล้วตรงนี้ก็คือหนังไก่ส่วนอันนี้อะไรที่หมดไปพี่
อันนี้เป็นอกไก่กับปีกไก่
อกไก่กับปีกไก่ ปกติคือแบบมาซื้อร้านนี้บ่อยมากให้คนมาซื้อหนึ่งอย่างห่อละสามสิบบาทเองอะ ปกตินี่คือเพชรซื้อเป็นแบบ ไก่ทอดหมูทอดอะไรเงี้ยก็แค่อย่างเดียวก็ประมาณสามสิบบาทแต่จริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้ยี่สิบห้าบาทนะแต่ตอนนี้แบบทุกอย่างมันก็ของขึ้นนะเนาะ แม่ค้าก็ของขึ้นบ้างอะไรอย่างงี้ จะกินหมดหรือเปล่าเดี๋ยวไปช่วยกันกินนะอืม คนถ่ายไปช่วยกันกินนะจ๊ะ นอกนั้นก็จะเป็นพวกแบบกับข้าวขนมอะไรเงี้ยไป นี่ก็จะมีโจ๊กด้วยนะ เฮ้ยมีพวกปอเปี๊ยะด้วยเอาป่ะเนี่ย กล้วยทอด กล้วยทอดขายไงคะ สี่ชิ้นสิบบาท ไปเราไปก่อนดีกว่า สี่ชิ้นสิบบาทจ้ะ มันเพชรว่านะมันเป็นตลาด สำหรับคน ที่เขาจะต้องมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยตอนเช้าอ่ะ ก็แวะมาซื้อตรงเนี้ยสะดวก ราคาไม่แพง อันนี้ขนมครกขนมครก อันนี้ข้าวมันไก่นะ เฮ้ยคุณผู้ชม
ข้าวมันไก่จ้า
น่ะ วิธีการเรียกเสียง ทุกคนเพชรจะบอกว่าข้าวมันไก่อ่ะราคายี่สิบห้าบาทเองถูกมากอ่ะ แต่เราไม่ได้ซื้อไงเพราะเดี๋ยวเราจะมาซื้อเป็นข้าวอีกอย่างหนึ่งร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งทุกคนที่เพชรจะเข้ามาซื้อบ่อยอันนี้คือ ข้าวกะเพราคลุกใช่ไหมคะ ข้าวกะเพราคลุกแล้วก็มี top topping topping ด้วยไก่ทอดแล้วก็มีไข่ต้มถ้าไม่เอาไข่ต้มก็ได้เหรอคะป้า อ๋อแล้วก็มีอะไรอีกนะคะ มีข้าวหมกมีข้าวคลุกกะปิข้าวไข่เจียวอันนี้ก็เป็นข้าวกะเพราคลุกเนอะอันนี้เป็นข้าวผัดไข่แล้วก็ top ด้วย ไก่ทอดเหมือนกันเนี่ย อันนี้อะไรป้าจ๋า
นั้นหน่อไม้ผัดจ้า
หน่อไม้ผัดแล้วนู้นก็น่าจะเป็น
ผัดพริกจ้า
จ้ะอันนั้นก็น่าจะเป็นข้าว
ไก่กระเทียมจ้า
ไก่กระเทียม ทดกล่องละเท่าไหร่ป้าจ๋า
สามสิบจ้าลูก
กล่องละสามสิบบาทเองอ่ะ อันนี้ป้าคลุกมาจากบ้านเหรอจ๊ะ
จ้า
โอ้ย คลุกมาจากบ้านเหรอ
จากบ้านจ้าลูกบ้านอยู่ไกล
โอ้แล้วนี่ป้าต้องตื่นกี่โมงเนี่ย
จ้าตื่นเที่ยงคืนจ้า
เที่ยงคืนตื่นเที่ยงคืนเรายังไม่ได้นอนเลยบางทีอันนี้กล่องหนึ่งครับ
นี่กล่องนะครับ
จ้ะ สามสิบบาทเอ้ยมีสแกนเห็นไหมบอกแล้วมันต้องมีสแกน
กูไม่รู้นึกยังไงกูบอกเออเดี๋ยวไปทำ
กินดีไหมเนี่ย ดูก่อนดูก่อนใจเย็นก่อน โอ้ ก็ ซื้อมาได้สองสามอย่างนะคะที่จริงอ่ะอยากกินทุกอย่างเลยนะ <laughs> มันมีอันนึงอ่ะที่มันเป็นแบบข้าวข้าวราดแกงอะนะอันนั้นก็น่ากินนะลูกชิ้นอะไรพวกนี้เพชรชอบกินรู้ป่ะลูกชิ้นแบบ ลูกชิ้นไส้กรอกอะไรเงี้ยก็น่ากินนะแต่นี้ก็คือแบบราคาไม่ได้แพงอ่ะสี่สิบบาทรวมแล้วหมดไปประมาณร้อยหนึ่ง นะถูกดีนะสามอย่างนี่กินได้หลายคนเลยเนี่ยเนี่ยนั่งรถ WheelShare ก็สามารถเดินได้แล้วก็เดินได้ถึงทุกร้านเลยเข้าถึงทุกร้านเลยวันนี้ขาดไปหลายร้านกันที่จริงมันมีร้านปาท่องโก๋ที่เพชรชอบนะอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงอ่ะคือเรียกว่าถูกกว่าร้านอื่นมิตรภาพกว่าร้านอื่นมากอะไรเงี้ยแต่วันนี้เขาไม่ขายคือแบบว่านางมาบ้างไม่มาบ้างอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็ชอบเนี่ยแหละชอบเดินตลาดแบบนี้วันนี้ลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เพชรด้วยนะแล้วก็เดี๋ยววันหลังเนี่ยมีอะไรแล้วเดี๋ยวจะพาไปรีวิวต่อนะว่าเอ้ยตรงไหนตรงนี้มันเป็นยังไงไปค่ะวันนี้กลับบ้านแล้วไป ไปค่ะ เดี๋ยวไปแบ่งน้องๆที่ออฟฟิศกินด้วยดีกว่า